มาอย่างชัดเจนมากๆ คือด้านนี้ด้านนอนค่ะ ด้านนอนบอกมาคือ 15 แต่ปัญหาคือเราจะหายาวไม่ได้ถ้าเราไม่รู้ว่าตั้งคือเท่าไหร่ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ที่น่ารักทุกคน วันนี้มาอีกแล้วเนาะ มาอีกคลิปหนึ่ง ซึ่งเป็นคลิปท้ายสุดของเรื่องพีทาโกรัสนะคะ แต่อาจจะไม่ท้ายนะ เพราะดูเหมือนจะว่านักเรียนแต่ละคนยังดูงงๆและมึนๆ ในเรื่องของพีทาโกรัสอยู่นั่นเอง ซึ่งมันเป็นบทที่ค่อนข้างจะ สับสนในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ด้วยเนาะ ดังนั้นทำให้นักเรียนที่เรียนอยู่ที่บ้าน อาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ เพราะว่า นักเรียนต้องเรียนรู้ด้วยตนเองอะเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามัน ถามใครก็ไม่ได้นะคะ เธอด้วยสถานการณ์แบบนี้ แบบฝึกหัด ก็ต้องส่งมาทางอินเทอร์เน็ต หรือส่งมาใน Google Form ให้คุณครูตรวจ ถ้าถูก ต้องก็ถือว่า นักเรียนก็เข้าใจในระดับหนึ่ง แต่ถ้าผิดคุณครูก็ต้องส่งกลับไปเพื่อให้เรียนตรวจ แต่ถ้าเรียนมาเรียนที่โรงเรียน นักเรียนผิด นักเรียนยังสามารถที่จะกลับมาถามคุณครูหรือปรึกษาเพื่อนได้อีกใช่ไหมคะ ดังนั้นคนที่เรียนอยู่ที่บ้านก็ต้องขยันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องท้ายสุดของพีทาโกรัสนะคะ เราจะเอาบทนี้ไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันเรียนมาด้วยระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ มันอาจจะทำให้นักเรียนรู้สึกจำเจอยู่กับเรื่องเดิมนะคะ เราควรจะไปเรื่องใหม่ก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราพอมีพื้นฐานแล้วค่อยกลับมาทบทวนใหม่ได้ในชั่วโมงท้ายๆนะคะ หรือว่าใกล้ๆที่จะมีการสอบกลางภาคนะคะ เอามาอันแรกกันเลยละกันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องโจทย์ปัญหาแบบพิเศษเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มันเป็นโจทย์ที่นักเรียนจะต้องวิเคราะห์มากขึ้นกว่าเดิมอีกหลายๆเท่าตัว นะ ครูได้ยกตัวอย่างมามีภาพการ์ตูนประกอบด้วยนะคะ ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าตัวนี้ เห็นไหมคะ ตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวที่ ดูนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นตัวที่โจทย์ มีรูปภาพให้เลยค่ะ แล้วก็บอกในลักษณะที่ว่าถ้าตึกนะตึกสายลับ P และ P เนสนะคะ ยืนอยู่ห่าง ยืนอยู่นะตอนนี้สูง 12 เมตร ส่วนอีกตึกหนึ่งนั้นสูง 20 เมตรนะคะและตึกทั้งสอง อยู่ห่างกัน 15 เมตร พวกเขาต้องใช้เชือกยาวกี่เมตร ถึงจะสามารถ ข้ามยอดตึกไปหากันได้ใช่ไหมคะ ดูจากโจทย์ตรงนี้เห็นไหม เขายืน 12 เมตร อันนี้คือตึกทางด้านซ้ายสูง 12 เมตร ตึกทางด้านขวาสูง 20 เมตร เขาต้องการที่จะข้ามสายลับเนี่ยมักจะทำอะไร แปลกๆที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านคือไม่เข้าไปตามตอกออกตามประตู <laughs> ประมาณหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นโจทย์แล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงกับโจทย์ที่มีลักษณะพิสดารอย่างนี้ล่ะ ใช่ไหมคะ ดังนั้นน้องจะต้องศึกษาและวิเคราะห์เพิ่มเติมมากขึ้นว่า เราควรทำยังไง ใช่ไหมทีนี้มาดูว่าตึกนี้มันสูง 12 ตึกนี้มันสูง 20 แล้วระหว่างทางเนี้ยมันห่างกันอยู่ 15 สังเกตเห็นไหมเขาต้องการเชือก เชือกคือตรงนี้ เนี่ยเชือก เพราะเขาต้องการที่จะเอาเชือกโยงนะคะจุด A ไปหาจุด B เพื่อที่จะ ใช้วิธีการข้ามไปเนี่ยเพราะสายลับทำอะไรผิดพิสดารกว่าคนอื่นเขาเนาะ เอามาดูดีกว่าค่ะว่ารูปสามเหลี่ยมที่เราได้เป็นรูปแบบไหนเอาละนะ เราก็มาดูตรงนี้ สามเหลี่ยมพีทาโกรัสที่เราเห็นจากจุด A ไปหาจุด B ด้านนี้แน่นอนเราจะเรียกเขาว่าด้านยาว ด้านนี้เขาเรียกว่าด้านตั้ง ส่วนด้านนี้เรียกว่าด้านนอน สังเกตเห็นไหมคะว่าเขาบอกเลขอะไรมาอย่างชัดเจนมากๆ คือด้านนี้ด้านนอนค่ะ ด้านนอนบอกมาคือ 15 แต่ปัญหาคือเราจะหายาวไม่ได้ถ้าเราไม่รู้ว่าตั้งคือเท่าไหร่ใช่ไหมคะ นักเรียนลองดูตรงนี้นะ เนี่ยทั้งตึกเนี้ย 20 แต่ตึกทางซ้ายเนี่ยมันมาให้ละ 12 เห็นไหม 12 อ้าว หมายความว่าไงคะ ง่ายๆตามหลักการของคณิตศาสตร์เมื่อเรารู้ด้านที่ต่ำกว่าเรารู้ส่วนที่ มีส่วนสูงที่น้อยกว่า สังเกตเห็นเวลาเราลากยาวผ่านแบบนี้นะนายครูลากให้ เห็นไหมคะจะมีส่วนที่โผล่ออกมา อะไรโผล่ออกมา ดูสิ นั่นแหละคือระยะห่างจาก ที่เราต้องการหานั่นแหละเห็นไหมคะเนี่ย12แปลว่าอะไรคะ แสดงว่าด้านตั้งของเรามันคือ20ลบ12ไงคะ ถูกไหม20ลบ12เพราะฉะนั้นความหมายก็คือเหลือเท่าไหร่คะ8เอาละนะ เพราะฉะนั้นความหมายคือตรงนี้ห่างก็คือ8ดังนั้นเราได้ตั้งคือ8แล้วก็ตัวนอนของเราคือ15เพราะฉะนั้นคงไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะไปแสดงวิธีทำนะคะ วิธีทำของเราก็เลยเป็นอะไรเอ่ย ยาว เขาต้องการหาอยู่แล้วค่ะ ใช่ไหมคะ ตั้ง บวกนอนยกกำลังสองอ้าวยาวต้องการหาใช่ไหมคะ ใส่ยาวไว้เลยก็ได้ค่ะ นะบางคนจะใส่เชือกก็ได้นะคะ ถ้าคนไหนขยันเขียนก็ใส่เชือกก็ได้ โอเคนะคะ ทีนี้มาดูต่อว่า อ้าว ตั้งคือ8ยกกำลังสอง บวกกับนอนคือ15ยกกำลังสอง เราก็ยกกำลังสองให้ถูกต้องนะคะ8 8 64 15ยกกำลังสองมีค่าเท่าไหร่ไม่ได้มาจากทดเลขกันนะ15คูณ15 5 5 25ใส่5ทด2 5 1 5บวกอีก2เป็น7 5 1 5โอเค แล้วก็1บวกกันนะ ได้อะไรคะ ได้5ตัวหลังนะแล้วมาเขียนตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ5บวก7เป็น12ใส่2ทด1โอเค1บวก1ก็เป็น2ตัวนี้ก็ยังได้ยาวเหมือนเดิมเห็นไหมคะ เอาบวกกันตรงนี้นะคะ หลักหน่วยบวกหลักหน่วยก็ได้9หลักหน่วยบวกหลักหน่วยนะ6บวกกับ2เป็น8 2หลักร้อยไม่มีเห็นไหมคะยาวยกกำลังสอง ปัญหาก็มาต่อเลยค่ะว่าเอ๊ะอะไรคูณกัน2ตัวแล้วได้189ใช่ไหมคะ เอานะเรามาดูนะวิธีการวิเคราะห์คือยังไง นักเรียนดูการวิเคราะห์นะ15คูณ15ได้225สังเกตเห็นไหมคะว่ามันต่างกันนิดเดียวเองแสดงว่ามันอาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แต่การที่เราจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนักเรียนก็มาประยุกต์ว่าสังเกตเห็นว่าเอ๊ะ9ตัวหลังเห็นไหมคะ เลขอะไรนะที่จะสามารถคูณกันแล้วมันมีหลักหน่วยคือเลข9ได้ อย่างที่คุณครูบอกว่านักเรียนก็ต้องจำให้ได้นะอย่างเช่น2คูณ2ได้4เนี่ย เห็นไหมคะ5คูณ5เป็น25อย่างเงี้ย เห็นไหมคะหลักข้างหลัง6คูณ6เงี้ยเป็น36เงี้ย หรือแม้กระทั่ง3คูณ3เนี่ยได้9เห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ย เราอยากรู้ใช่ไหมคะทีนี้ประเด็นคือว่าอ้าวครูมันมี3หนูเอา13ได้ไหมคือ13ไม่ได้เพราะว่าอะไรคะ15คูณ15ก็ได้225แล้วแสดงว่า13คูณ13ไม่น่าเป็นไปได้เห็นไหม23ได้ไหมครู23ก็ไม่น่าเป็นไปได้เพราะว่าอะไรไหมคะ23กับ23สังเกตเห็นวิธีคิดง่ายๆคือว่าข้างหน้าเห็นไหมคะ2คูณ2มันได้4แล้วอะ แสดงว่าหลักหน่วยหลักร้อยของมันคือ4แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าเป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเราต้องหาอีกสักตัวหนึ่งว่าเอ๊ะอย่างนั้นไม่ได้มีอีกไหมครับ ลองดูซิมีอีกไหม นักเรียนคนไหนคิดว่ามีเลขอะไรบ้างเราคิดในใจค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกคูณกัน มีอะไรในใจคะตอนนี้ ถ้า3คูณ3แล้วได้9มีตัวอื่นไหมคะ มีตัวอื่นไหม ตัวอื่นก็คืออะไรเอ่ย7คูณ7เป็น49เห็นไหม ได้ตรง49นะได้ตรง9นะเห็นไหมคะ7แสดงว่า มีโอกาสเป็นไปได้นะคะเพราะว่า15คูณ15ได้225ดังนั้นมีโอกาสที่จะได้เป็น17คูณ17นะลองดูค่ะ7 7 49ใส่9ทด4 7 1 7บวกอีก4เป็น11 7 1 7นะใส่0ก่อนเนาะแล้วก็1คูณ1เอียงหน่อยนะคะ รู้สึกว่ามันก็จะเอียงไป เรื่อยๆนะ เอาละต่อเลยละกันนะ มาเลยค่ะ7บวก1ก็จะได้8 1บวก1ก็จะเป็น2เห็นไหมไม่เอียงผิดหวังนะคะ เอียงแล้วได้คำตอบ อ่ะมาดูกันค่ะ เพราะฉะนั้นคืออะไรคะ มันคือ17คูณ17ใช่ไหมคะ17คูณ17หมายถึงอะไรคือ17ยกกำลังสอง ยาวยกกำลังสองเท่ากับ17ยกกำลังสองดังนั้น ยาวของเราตัวเดียวคือ17ใช่ไหมคะ แต่เราไม่ต้องการยาวเราต้องการอะไรเชือกค่ะ เพราะฉะนั้นดังนั้นได้แล้วนะสายลับต้องใช้เชือก อย่างน้อยที่สุดคือต้องเป็น17เมตรนะคะ เพื่อที่จะได้โยงจนไปถึง ตึก B ได้อะค่ะเนาะไม่งั้นเขาจะข้ามไป สืบ อะไรคะแบบความลับอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เพราะว่าเชือกมันไปไม่ถึงนะคะ อาจจะตกมาระหว่างตึกตายก่อนได้นะ <laughs> ได้คำตอบแล้วค่ะแสดงว่าถ้าตึกนี้แปลว่าอะไรก็คำตอบคือ17เมตรอย่างน้อยใช่ไหมคะเขาบอกว่าต้องการเชือกยาวเท่าไหร่ถ้าเราไปซื้อ16ก็ไม่ถึง ใช่ไหมคะเอาล่ะนะต่อเลย ไปต่อเลยดีกว่านะคะในตัวอย่างที่2ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ต้องวาดรูปเองใช่ไหมคะต้องวาดรูปเองทีนี้ต้องวาดรูปแล้วต้องทำยังไง ทีนี้มันเกี่ยวกับทิศทางนะคะนักเรียน จำทิศได้อยู่ใช่ไหมคะทิศนี่คือมีหลักๆอยู่ทั้งหมดกี่ทิศ4ทิศไหมมี4ทิศ แล้วนับถึงเอาตัวเองว่าอย่างนี้นะอันนี้คือหัวเราเนี่ยเป็นทิศเหนือ นะ ด้านขวาเราเนี่ยเราจะให้เป็นด้านออกเพราะมันเป็นด้านถนัดใช่ไหมคะส่วนด้านซ้ายมือเราจะให้เป็นตกนะแล้วก็สุดท้ายที่อยู่ข้างล่างเราเลยก็คือใต้เหนือใต้ใช่ไหมคะตรงข้ามกันออกตกตรงข้ามกันเพราะนั้นจำทิศเอานะคะ ถ้า หัวคือเหนือเพราะนั้น ด้านขวามือเราคือทิศตะวันออกโอเคเนาะอันนี้คือการจำทิศทาง ด้วยเหตุผลที่ต้องจำทิศทางเพราะว่าเราต้องมา วาดรูปนะ